อันนี้
53,000
เบิ่งช้างน้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ 53,000 เวียดกำลังหุ้มครับ เวียดให้แล้ว 40,000 40,000 ขายบ่ว่าซั่น ว่านั่น โอ้ ให้ซ้ำกัน
53,000
53,000
53,000 เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นรถเลย
ยาหันนะ ยาหันนี่ก็คนนี้เนาะ
53,000
40,000 40,000
40,000 เอา เขาบ่ทันขายคือกินแล้ว
40,000 40,000
51,000 ส่ายหัว
40,000 บ่
มันบ่แม่นงัว 40,000 เท่าไหร่ว่าซั่น งัว 50,000 ซั่น ห้อยเนียดว่า เวียดนี่ส่ายหัวครับ
เอาไปยืนใกล้ๆ มึงแน่ จักหมื่นล่ะ
สายพอของสามหมื่น
จักหมื่นล่ะ งัวถามเลย บ่เคยเห็น บ่ รถ 40,000 บ่
รอด 50,000
รอด 40,000 ตัวอยู่ รอดเท่าไหร่บ่
ห้อยเวียดให้รอด 50,000 พี่น้อง
รอดเท่าไหร่บ่
เอาเพียงๆ ละสิขายให้ไป เพียงอย่างเพียง
50,000 เพียง 50,000 กัน 40,000 ไปแต่โดนแล้ว ไปแต่โดดรถแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆ จังสิเป็นแล้วเท่าใด เบิ่งเขาเจ้าพากันหุ้มเบิ่งอีหยัง แตกแซวอยู่
ไอ้น้องบ่ได้บ่ จะไปเมียเลี้ยง มันจ่มดู
ไอ้เมียน้อย
บ่ เมียใหญ่
<laughs>
เท่าไหร่ก็ 2,700 จะขายบ่ 2,500 700 ขายจะขายเด้อ
จังหวะแล้วมันสิขายบ่ได้ มันสิติดตัวนั้น
โอ้ 700 ขายบ่
บ่ หัวหน้า บ่จะว่าท่านสิเป็น
ไปยกคอกมาบ่นี่
ข่อยบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขายกคอกอีกแล้ว ชุดนี้
ข่อยมักแดง
สอง สาม สี่ ห้า หกตัวพี่น้อง
มึงเอาเงินนำเราเหรอ
สามโคมครับ พี่น้องห้อยเฮาอยู่สนามพากันสิห่มสีกอยู่นี่ ห้อยไพรัตเล็งโคมใด
ไปเก็บเอาเงินล้วนตัว
เออ ให้เขาเจ้าเล็งซะก่อน
บือๆ หัวหน้า บือๆ ก่อน
มันยังคือบือแล้ว เจ้ามาถามแยกครับ แต่ว่าเพิ่นอยากยกออกเบิดครับ
15 มันขาย
เออ บอกแต่มื้อคืนนี้
15 500 เด้
คันหมื่นกับ 500 ก็ซื้อแต่โดนแล้ว
15 500
อาจารย์ก่อน
โอ้เท่าใดละห้อยเริ่มสายขาว
ขาย16,000
16,000แม่ม้านอยู่บ่นี่ ม้านหรืออ้วน อ้วนเนาะครับ 16,000พี่น้อง เว้ยตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวละพี่น้อง 16,000อ๋อเบิ่ง ควายกันนะพี่น้องอันนี้ จูงไปใส่ละห้อย โลดห้อยขวัญ
ลงไปใต้ครับ เดี๋ยวงัวไปขึ้นรถให้เขา
ปล่อยแล้วบ่นี่ขายแล้วบ่ หลายปานใดละสามอันนี่
ไอ้สองตัวงามเดียวไปหามันหา โอ้ แม่
งามบ่พ่อท่าน
งามอยู่ครับ
สองตัวงามนี่ 55,000ตัวน้อยเท่าไหร่
ตัวน้อยอยากได้ 6,000 ครับ
โอ้ควายแคระ 6,000ซื่อๆนี่ บ่มีหลัก เอาเบอร์โทรหน่อยห้อย
086
086
026
026
8130
8130
ครับ
ห้อยโลดพังโคน
พังโคนครับ
ครับผมขอบคุณครับ งามครับสองตัวนี้ สูงประมาณ 125 ครับ ท้ายบักใหญ่เลย ตัวน้อยนั่นควายแคระครับ 6,000 ว่าซั่นพี่น้อง เอ้า พอดีเพิ่นจูงกายมาก็เลยให้เบิ่งงัวเบิ่งควายใส่นำกันนี่แหละพี่น้อง จักตัวก็สิเอาทั้งหมดน่ะ
28,500 สิเซาขายแล้วพ่อน่ะ
เขาให้ถืกบ่ เป็นหยังคือสิเซา
มันหลุบหลายโพด
เป็นหยังคือสิเซาขาย
มันหลุบแล้ว
เขาให้ถืก
ให้ถืกแล้ว
ครับ
มันหลุบหลายโพด
28 จักโต 28,500
สี่ตัว
สี่โต 28,500
ผมละ 14 เนาะ ตัวนี้
ตัวผู้
กับตัวนี้
คุณ
มันบ่แม่นแต่ตัวนั้นนะ
โอ้
สี่ตัวนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นเพิ่นว่าปนหมู่ตัวนี้
บ่ ว่าขายแล้ว ขาย
โอ้ ขายแล้ว ขาย
ขายแล้ว
ขายแล้ว เหลือสี่ตัว สองคม 28,500 พี่น้อง ถืกคมละประมาณ 14,000 พี่น้อง ตะเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกตัวผู้ทั้งสอง เออ ห้อยกับห้อยให้กันก็ยังยอมครับ พาพี่พาน้องเบิ่งงัวผู้งัวขุนจักหน่อยกันนะพี่น้อง งัวผู้งัวขุนงัวเนื้อครับ เห็นจูงมาบางหันจักโต สองโตบ่ของเขา ตัวนี้เปิดเท่าใด ตัวนี้เปิดเท่าใด ตัวเข้มๆ
ขายแล้วครับ
โอ้ ขายแล้ว สามกว่าบ่ ได้ยินว่า ฮะ
20,000 กว่าบาทนี่นะ
20,000 กว่าบาท
เพิ่นขาย
อันนี้ก็ 20,000 กว่า
20,000 กว่า ยังบ่ได้ขายตัว 30,000 กว่า
ได้ยินว่า 27,500
แม่นครับ
ครับ ตัวนั้นสามกว่า แม่นเบิดทั้งสามเลยบ่นี่
แม่นครับ บักขึ้นรถขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วบ่นี่
ยังครับ
เท่าไหร่ตัวนี้
เพิ่นได้ 32
32 เขาสิเอาเท่าไหร่
เพิ่นได้ 38
อยากได้ 38 โอ้ ห่างกัน 6,000 พุ้น เบิ่งงัว 32 โอ้ย มันก็สิถืกอยู่ มันโตบักใหญ่หนึ่ง อ่อนลงว่าตินั่นนี่
หลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่ ส่งราคาอ่อน
อยากอ่อนลงจักหน่อย
ไอ้
มันบ่คือก่อนปีใหม่เด้
ซื้ออยู่ แต่ว่าราคาหั่นบ่ เขาบ่บืนคือ
แม่นครับ คือก่อนปีใหม่
ก่อนเข้าปีใหม่
เลขหาปีใหม่
เทศกาลมันอยากเบิดแล้วเด้เนาะ แล้วก็งัวเขาเจ้าไป อาจจะได้ไปแน่แล้ว
บอกพี่น้องให้ฟ้าวขายเด้อพุ้นละ สงกรานต์ขายอีกรอบนึง
เนี่ย
เข้าพรรษาพุ้น
เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาหยังให้มันกิน มันจ่อยบ่แฮงเด้อ เด้อ บ่มีหญ้าเด้อ
มันถืก จึงขาย
เออ โอ้ย ปีใดก็พอปานเก่า
ขึ้นมีแต่ว่าสิขึ้น เออ อยากให้ขึ้นซุมผมอะ
มันสิไปง่าย ไปง่ายมาง่ายแน่เนาะ
งัวแพงขายง่าย
คือปีอันช่วงงัวแพงนั่น <laughs> อ่านอยู่บ่พ่อยัด
มากับพวกนั้นล่ะ ไปเลยล่ะ
เอา <laughs> สู้คือเก่า เอา งัวผู้ราคาอยากอ่อนว่าซั่นพี่น้อง สายขุนสายเนื้อครับ เอ้ย มันก็สิพอปานเก่านี่บ่ ปีใดก็ได้ ว่ามันสิราคาขยับแหน่ให้พี่ให้น้องเฮาอยากเลี้ยงงัวแหน่ก็ฟังเว้านี่มันคือบ่เป็นตาพี่น้องเฮาถอดหัวแล่นแท้ เท่าใดละห้อยวิน หลักสิบ 5,300 ว่าซั่นพี่น้อง <coughs> เช้าวันอังคารครับพี่น้อง วันอังคารที่ 6 เนาะ <laughs> วันอังคารที่ 6 มกราคมครับพี่น้อง 2569 ครับพี่น้อง นัดที่ 2 ของสนามบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่ งัวก็หลายครับ หลายหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ทั้งไซส์น้อยไซส์ใหญ่ งัวเนื้องัวเลี้ยงหลายคือเก่าครับ หมานอยู่บ่บ้านโฮดฟาร์มมื้อนี้
ยังครับ เป็นงัวเลี้ยงครับผม
ทางใด อยู่ไสเนาะ
บ่เอาลงรถได้แฝด
เอ้า
แม่แฝด ลูกแฝดงามคือหยัง ลูกเล่
คือบ่เอาลง เป็นจังใด
บ่มีเสียกไหมครับ ย่านมัน
ย่านมันนำยาก โอ้
มันสองโตนะครับ ลูกแฝดแล้วก็ลูกตัวเมียหมดเด้ แม่กะเล่
เป็นชาโลเล่ทั้งหมด
แม่นครับ แม่ก็สมแล้ว
แม่ ไอ้ทั้งนอกนี่ตัวแม่ทั้งสอง
ตัวแม่ทั้งสองครับ
ครับ ได้จักเดือนล่ะ ตัวแม่ทั้งสองนี่
ประมาณ
นางน้อย
5 เดือนนี่แหละ
ประมาณ 5 เดือน 5-6 เดือน แม่สมได้โดนปานใด
แม่สมผ่านมารอบกว่าแล้วครับ
รอบกว่า ใส่หยังเนาะ
ใส่พ่อเก่านี่แหละครับ
เป็นโตบ่หรือเป็นหลอด
พ่อพันธุ์ผมอยู่ฟาร์ม
โอ้ เป็นพ่อโตเนาะ
ครับ
อยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาเอง สูงสิประมาณ 140 แหละพี่น้อง ตัวแม่นะ สมโตไว้เนาะ
ครับ
ประมาณเดือนกว่า เปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุดนี้
32,500ครับ
ราคาห้อง
ครับ
เอ้า เบอร์โทรครับ
097
097
339
339
4969
4969 บรรพตฟาร์มเนาะ
ฟาร์มบ้านม่วง
ครับผม
นี่ก็แม่นางงามๆครับ
โอ้ งัวงามก็มี อ่ะ สายบราห์มันครับบัดนี้พี่น้อง
บราห์มันแดง
ลูกผสมบราห์มัน แม่นาง ความสูงก็สิ 138 เกือบ 104 อยู่ตัวนี้พี่น้อง 135 บวกครับ เครื่องดำ สมไปตัวนี้ ครับ สมไป ยังเนาะ อ่ะ แม่นางครับ งามครับตัวนี้ สีแดงเลย เท่าไหร่ครับแม่นางแดงๆ นี่
เปิดไว้ 21
20,000 ราคาห้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้ 20,000 ตัวนั้น 30,000 เท่าใดก็
32,500 ครับโคมแฝด
ครับ สามอาจได้สี่ครับ ตัวนั้น เพราะว่าสมไว้แล้ว
เพราะว่าสมแล้วผ่านแล้วรอบ
ครับผม เอา ขอบคุณครับ บรรพตฟาร์มบ้านม่วงครับ มักบราห์มันหรือมักชาโลเล่ มาคุยกันเบิ่งครับ
มาเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
ตอนนี้โทรส่งฟรี 100 โล
ครับ โอ้ งัวงามครู หวัดดีปีใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮง ส่งหมานร่ำรวย
ค่ะ อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน
ใจแน่นฟาร์มกับฮ้อยสุวรรณ หมานบ่ครับ หมานบ่
100 ล้าน ดวงดาราพันล้าน
ครับ หมานอยู่บ่นัดนี่
หมานอยู่ไอ้
ได้การอยู่แม่นบ่
ค่ะ
เอามาจากโต
เวียดเอาเบิดแล้ว มาซื้ออยู่นี่แหละ
ซื้ออยู่นี่ ขายอยู่นี่
สุดยอด
ครับ เออ
อันนี้มานี่แต่เมื่อคืนนี่ นี่ล่ะ
หมอนี่หันผัวไล่ออกจากบ้าน ไปให้ไปหาเงินให้ไปนอนตลาดเลยนี่ หมอนี่มานอนเฝ้าตลาด
เบิ่งมุ้งกับหมอนได้นี่นะ
มานอนตลาดโคกเจริญ
เออ โอ้ สู้ขนาด
ผัวบอกว่าไปหนีไปหาเงินพะนะ
เออ
ไล่ข้าออกจากบ้านเลย
โอ้ย เป็นผัวบ่ไล่ก็จากมาขึ้นฮอดตลาดนี่ แม่น ผู้นี้
ขึ้นฮอดตลาดมาคือ
เพิ่นของเพิ่นหลายเพิ่น
อันนี้ขึ้นฮอดเขียง หนีบ่ได้
ขึ้นฮอดเขียงแล้วนี่ หนูสิกลับแล้วนี่
ครับ ครับ อ่ะ โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนตลอดปีตลอดไปครับ ครับ อ่ะ ใจแน่นฟาร์มครับ
ใส่เสื้อแดง
ครับ จังว่าแฝดเงอะงัวงามครู เสื้อแดง คิดว่าน่าจะเป็นงานแล้วเนาะตัวนี้
เป็นแล้วเด้ เขาเจ้าเซิงอยู่เด้
โอ้ เขาเจ้าเซิงอยู่ โอ้ หมอโนด เจ้าคือ ครับ โชคดีปีใหม่เด้อครับเด้อ โชคหมานร่ำรวย เจ้าคือได้อันเขาแหลมแท้ ขายเท่าใดเกาะ 22 ไอ้เวียด ป๊าด ย่างพวงนมเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ย แล้วลูกกินนมบ่ได้รุ่นนี้ 22 ครับ เขาแหลมปานนี้หยัง เบิ่งพ่อพันธุ์สายเท้าโบดพี่น้อง มักอยู่บ่ไฮไลท์
มักอยู่
มาเลี้ยงแล้วขึ้นย่าง <laughs> ย่างหนีเดี๋ยวนี้ โอ้ ย่างอ้อมเบิ่ง สูงประมาณ 150 เหรอพี่น้อง
ได้ 5,000 ครับ
35
มองเอาเลยเด้
มองเอา
รุดบ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าให้ 4,000 แล้วผมก็ยังบ่ขาย เออ ก็บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ไข่ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้อง หางเกือบลากดิน นอกดีครับ จะเอาไปหยังไหนสิห้อยไล่ขึ้นแม่นเอาไป
เอาไปใช้งาน
โอ้ ใช้งาน เป็นเนื้อ
เลี้ยงบ่ได้ดอก
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์
ใช้งานก็ไปไว้ถ้าเซิงบ่
บ่ ใช้งาน
ใช้งานอย่างเดียว ครับ 35 เพิ่นสิเอาพี่น้อง
ขายบ่ฮอด ขายบ่ฮอด
บ่ฮอดหรอก แล้วคือว่าเขาให้ 34 แล้วบ่ปล่อย เว้าอำกันซื่อๆ บ่ ฮะ เอ้า พ่อพวนได้หยังมาครับ มันนั่นนี่
ตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียว
ครับผม
เป็นแยกลูกหรือแม่นางล่ะนี่
แม่นาง แม่สาวดาวรุ่ง แต่ว่าม่านเลยเด้อ
โอ้ แม่ม่านท้องแรก จักเดือนครับท้อง 5 เดือน
ครับ
ใส่หยังเนาะ ในท้อง
ผสมโตครับ
สมโตเนาะ 5 เดือนพี่น้อง ลูกแรกท้องแรก สูงประมาณ 150 ครับ หนังหนาครับ เครื่องดำ หางพี่น้อง
ประกันม่าน
โอ้ ประกันให้เลยเนาะ
ประกันเลย ประกันเลย
ครับ เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะพี่น้อง
พ่อพันธุ์ดีอย่างดีเลยล่ะ
พ่อพันธุ์รอ
รอเลย
ครับ เปิดอยู่เท่าไหร่ครับแม่ม่านเฮา ราคาประกัน
26,500
26,500
ครับผม
ราคาฮ้องเนาะ
ครับผม
ครับ มีตัวเดียวแคนๆ
ตัวเดียว ตัวละไล่ขายแล้ว
โอ้ หลายปานใดล่ะ หลายๆ น่ะ
ขาย 25,000
25,000 โอ้ บักงัว 25,000 คู่มื้อนี่พี่น้องเอ้ย ครับ เป็นแม่แยกลูกเนาะ
แม่แยกลูก
ครับ 25,000 พี่น้อง โอ้ ไปละงัวงามพอควรละนี่ เอาแม่ลูก
ครับ ซื้อแม่ลูก
หลายปานใดละห่าง 31,000 โอ้ เพิ่นได้งัวงามเลยพี่น้อง ห่างละ ทางเฝ้าไร่ โอ้ย พี่น้องทางไกลเสียดายนำอยู่เด้อนะพี่น้องเอ้ย ลูกอย่างงามเลยครับนี่ ห้อยลิ้นบ่หมานบ่ ครับ เอาไปเบิ่งราคาอยู่สนามครับ งัวงาม ฮะ 31,000 ว่าซั่น ผมเลยครับ นำไปเอาลูกมันเด้อ <laughs> เพราะว่าผมมักลูกมัน <laughs> เอาตัวนี้เท่าไหร่ก่อน พ่อพวน
26,500
26,500 ราคาประกันมัน เอาเบอร์โทรครับ
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินครับผม ขอบคุณครับ
เขาซื้อมาทั้งเมียทั้งลูกอยู่
โอ้ งัวงามผู้ใดเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย ของไผเนาะห้อยเนาะ งัวงามชุดนี้
ของข่อยนี่แล้ว
ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ตัวแม่งามๆ
แดงจึ่งขึ่งนะครับ แดงแสบตาของแท้พี่น้องอันนี้
แท้เลย
ลูกแรกหรือลูกสองล่ะนี่
ลูกแรก
ลูกแรกพร้อม
เออ
แม่สูงประมาณ 150 ครับ ลูกตัวเมีย แดงๆ เข้มๆ เปิดเท่าไหร่ครับ ราคาฮ้อง
ไว้ 36
36
จ้า
แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ท้องว่างจ้า
ครับ งามครับ
ว่างบ่บุแล้ว <laughs> สิลักมีก็บอกบ่ถืก
กะพี่น้องไปซ้อมเอา
เออ
ครับ
เออ บอกลูกว่างโลดมันจังไง
ครับ จังบ่ได้ พี่น้องจังได้สิได้ซ้อมเอา สิได้ซ้อมได้สมเอา 30 เท่าใดก็ล่ะ
36 จ้ะ
36,000 หางลากดินพุ่นพี่น้องแม่ เอา ต่อได้เนาะครับเนาะ
จ้า ต่อรองได้
เบอร์โทรครับ
089
089
862
862
3224
3224 ห้อย
ห้อย โอ้ย ตาย ห้อยเลิศบ้านโพนสูง บ้านดุง
ครับผม เอา ขอบคุณครับ ห้อย จ้า ฝากงัวงามครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ 36 ครับ ต่อรองเอาพี่น้อง ได้ลูกตัวแม่ครับ ลูกแดงเข้มกว่าแม่ครับ แม่ว่าแดงแล้วลูกแฮงเข้มครับพี่น้อง ชุดนี้ครับ เอา ด้านหลังผมก็มีอีกโคมหนึ่งครับ แม่สูงใหญ่คือกัน อันนี้ก็ได้ 150 อาจจะมีบวกครับ ความสูง
บวกอยู่ดอกแล้ว
ครับ ลูกตัวแม่ ผมเห็นนั่น แม่มันใหญ่ ผมก็เกรงใจ ผมหาทางเข้าก่อน <laughs> นี่ลูกแดงเข้มครับ แดงเข้มกว่าแม่ เครื่องดำ แสงมันเหลื่อมตาครับทางนี้ นี่ ของแท้ครับ ลูกแหนนมอยู่นี่ เท่าไหร่ครับชุดนี้
35 จ้ะ
35 เนาะ
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าแม่ใหญ่เด้อครับ โคม 35 โคมนั่นเพิ่นได้แดงครับ โคม
ใหญ่อยู่แต่บ่สู้แม่นี่
ครับ ครับ โคมนั่นได้แดง โคมนี่ได้แม่ใหญ่ครับ แต่ว่าลูกนี่ก็ทั้งใหญ่นี่ก็สูสี เอาสองโคมนะครับเนาะ 35 กับ 36 นะ ฝากพี่น้องครับ มาโคมไหนก็คุยกับเพิ่นเบิ่ง ต่อรองเอาครับ งัวเลี้ยงจำๆ ครับ มื้อนี้ มักอยู่บ่ห้อยไม้รุ่นนี้ บ่มัก
มันไกล
ไกลหยัง
มันไกลหม่องมักแล้ว
ไกลหม่องมัก
มันหม่องดื้อแล้วนี่
เออ โอ้ ห้อยไม้เพิ่นย้านมันดื้อครับพี่น้อง พ่อพันธุ์สีมุมบักตาลครับ สูงใหญ่ครับ หนอกป๊าดพี่น้อง หนอกตั้งดีขนาด สูงสิ 165 บวกครับ เพิ่นเปิดไว้เท่าใดก็เลย <laughs> ผมลืม 45,000 เนาะครับ สายพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง เอาเข้าขุนก็ดีครับ ขุนใส่ใหญ่รุ่นนี้ สีเข้มๆ ครับ จุดเด่นเพิ่นหนอกครับตัวนี้ มาจากอำเภอเพ็ญว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อนี่ สีคักครับ ออกงานดูบ่ มันเลยเป็นโทรมๆ จังหน่อยครับพี่น้อง เป็นโค้งๆ ถ้าสิเอาเข้าขุนนี่ก็ถือว่าคักพี่น้อง โค้งใหญ่ ไส้ใหญ่ พ่อพันธุ์ก็บ้องก็องศาถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ 45,000 ครับ ราคาฮ้องพี่น้อง ได้หยังมาบ่ ห้อยลิ้นเต็งหนึ่ง
ครับ นี่แหละครับ นี่
โอ้ ห้อยลิ้นหมานแล้ว
ครับ หมานแล้วครับ
ครับ
พอได้ค่าน้ำ ปตท. แล้วครับ
<laughs> คือกันเนาะ ไผก็ได้ <laughs> ยากนำมันเดียว เอ้า เอ้า แฝดบ่หรือจังใดล่ะอันนี้ อันนี้แม่ลูก
ตัวนี้ลูกตัวผู้
ตัวผู้ ผู้ตัวทั้งหลังนี่ ลูกตัวแม่มุม โคมเท่าใดนะ เต็งหนึ่ง
โคมละ 11,500
ซ้ำกันบ่
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ย ราคาเอาบ่ครับ หรือหม่องต่อได้อยู่
นิดๆ ครับ นิดๆ ค่าใบ
คุยกันได้อยู่ แม่น จักหน่อยครับ
ของถืกครับ
มัน
พันกว่าเนาะ
มันนั่นตกน้ำเลี้ยงซื่อเด้พี่น้อง เพราะมันบ่เป็นยางน้อยเด้ ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณ 126 27 ครับ ตัวนี้อาจจะประมาณ 130 อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่นี่
ยังนี่บัง
โคมละเท่าใดก่อนฮะ
โคมละ 11,500
11,500 ทั้งนี้ก็แม่นบ่
คู่นี้อยาก 50,000
50,000
นี่ครับ ตัวละ 25 ลูกกล้วย
เป็นแม่แยกลูกเนาะ ทั้งนี้
ตัวนี้ท้องครับ
ท้อง โอ้ มัน 6 เดือนแล้ว
แม่นๆ
สมโต
ใส่หลอด ใส่หลอด
ใส่หลอด
เพิ่นบ่หาเอกสารบ่พอ
โอ้ เต็มรถอันนี้
ตีเป็นโคมโตก็ได้ แต่ว่าท้องแท้
ตีเป็นโคมโตก็ได้เนาะ หาเอกสารมาพอ
สองในท้อง
ประกันให้
ครับ
ประกันท้อง 25 อันนี้ก็อ้วนหรือจังใดอันนี้
ตัวนั้นก็ผสมแล้วครับ แต่ว่าบ่มันประกันคือตัวนี้
สมหยังตัวนี้
ตัวโคมโตไว้คือกัน
โคมโตประมาณโดนปานใด
สองรอบนี่นะครับ
สองรอบ เดือนกว่า มันเถาะ ตรวจบ่ทันได้เนาะ อาจจะซื้อสี่ ซื้อสองอาจได้สี่ ชุดนี้
ใหญ่เลยนะครับ
เท่าไหร่ก่อนนี่
50,000 ครับ
50,000 เนาะ แยกก็ได้
แยกได้
ตัวละ 25 อันนั้นของถืก โคมละเท่าใดก่อน โคมละเท่าใดก่อน
11,500 ครับ
โคมละ 11,500 เอ้า มักใส่น้อยใส่ใหญ่ก็โทรมาครับ เบอร์โทรครับ
092 ครับ
092
345
345
0654
0654
เต็งหนึ่งฟาร์มบ้านดุง
ครับผม ขอบคุณครับ อ่ะ มาแน่บ่มื้อนี้
ขายควายตัวนี้
เลยครับ โอ้ ควายก็เอามา
เอามาครับ
เออ มันอ้วนบ่
อ้วนอยู่ครับ
เสียดเวียด เอา
ได้กันแล้วบ่
นำเข้าไปไอ้เฮ็ดข้อลงๆ ไอ้ ไอ้ โอ้ย เก่ง มาคุยกับสาว
ติ้งบุก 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 เดียก
เก่งมาก
โอ้ ปานย่องเด็กน้อยเก่งมากซั่น
ไปได้เท่าไหร่แล้ว
แล้วก็รวมตัวเก่า
ปีหน้านี่
เป็นหยังห้อยต้อย
ให้หารถ
มักของงามบ่ ฮะ
ความสูงผมมา 150
150
ประชาชนครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณ 140 ครับนี่ ความสูงใกล้เคียง ฮะ 145 วัดแล้วเรียบร้อย ประกัน กัน 145 ครับ ความสูง ทับสมไป
สมครับ สมเจ้าสั้นในรอบกว่าครับ
โอ้ สมเจ้าสั้น มีใบมีหลอด ได้รอบกว่า
มันรอบอะไรเนี่ย
รอบกว่าก็สิประมาณเดือนเนาะ เอกสารครบ ลูกแรกท้องแรก
เจ้าห้องเขาด้วย เจ้าห้องเท่าไหร่นั่นน่ะ
ห้อยคังกำลังวนอยู่พี่น้องนี่ ห้อยคัง ห้อยต้อย ห้อยป้า
หมอ ให้หมอไปจ่มมนต์เนี่ยมาแต่มื้อเช้า
ทีมงานสามหนุ่มสามมุมครับ กำลังต่อรองอยู่
เอามา 58 บ่ อันนี้เขาตัดสินใจผู้เดียว
58
ฮะ บ่ เอา 58 นั่นล่ะ
เท่าใดก็สิขาย
ก็ได้ 55,000 ผมจะเอา 58,000 ครับ
ค้ากันอยู่ 3,000
ลุกไกล ลุก
บ่ บ่
ลุก 12,000
สู้ๆ บอดทง
ครับ โอ้ย ผมให้เพิ่นซะ
ว่า ห้อย
ห้อยเพิ่นอยากได้
ห้อยคังเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยาก
คันผมไปจูงนี่มันบ่สูง
เออ มันบ่คือว่าติห้อยทงมันสูงกว่าควาย ห้อยคังจังสิคือ
ใหญ่กว่านี้อยู่
เออ
คังจับมึงรู้มานี่ ห้อยคัง
ห้อยดำ ห้อยดำมันมักสายแคะ
แคะอย่างเดียว
นี่คือแล้ว คือแล้ว ห้อยคังนั่น
ท่วมหัวเลยบัด
เออ
โอ้ย ซื้อควายเนาะ 160 เพิ่นว่า แม่นแล้วจับเขายกขึ้น โอ้ย
อยู่คอกไปเอาบักอมตะ ลูกบักอมตะแดงอะนะ เดี๋ยวคอกขึ้นนะ
ค้ากันอยู่ 3,000 ครับพี่น้องตอนนี้
เอา 5,000 นั่นล่ะไป
ว่าไอ้แบบว่า ปันกันไปเลี้ยงเลยพี่เลย
นั่นแหละ โอ้ย ก็พอปันเจ้าไปเลี้ยงซื่อเนี่ย
ส่งท้ายที่ควายงามห้อยคังครับพี่น้อง ห้อยนิกเซ็ตห้อยคังครับ 70,000 70,000 70,000 ห้อยพง 70,000 ว่าซั่น
ผมไปหาแต่งเมียซะ ว่าได้สี่ควายนะ ผมเอาซื้อรถมันผิดกฎหมาย
เรียบร้อยครับ เอา ส่งท้ายที่ควายงามห้อยครั้งนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ปิดคลิปครับ จบกันอยู่ 56,000 ครับพี่น้อง เอา ห้อยครั้งก็จะลองใหม่ครับ <laughs> หลังจากงวดก่อนนี่มันเตะครับ ราคามันตก มาปีนี้ก็เลยมาแก้โตเบิ่ง ซื้อเข้าคอกไว้ 56,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สนามบ้านโคกเจริญวันอังคารนี่ก็ โอ้ สุดยอดครับ บรรยากาศ ฮ้อยเวียดฮ้อยไทยใส่กันง่ายง่องครับ ฮ้อยเวียดก็มาทุกหน้าทุกตาครับพี่น้อง ครบทีม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ